สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Gold Focus ครับวันนี้เป็นวันจันทร์ต้นสัปดาห์นะครับเรามาดูกันต่อว่าทองคำนะครับหลังจากที่เมื่ออวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับสหรัฐมีการทำลายฐานนิวเคลียร์ของอิหร่านไปสามแห่งนะครับวันนี้เรามาดูกันต่อว่าราคาทองคำจะตอบรับอย่างไรนะครับและเราวางแผนอย่างไรกันต่อนะครับล่าสุดมีข่าวว่าสภาของอิหร่านมีการอนุมัติให้ปิดช่องแคบฮอร์มุซด้วยนะครับซึ่งว่า เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรกันต่อเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูพร้อมกันนะฮะ วันนี้ท่านใดมาแล้วมาอัปเดตโซนกับวิทยากรนะครับก็มาทักทายกันได้นะครับสวัสดีพี่เทิดศักดิ์นะครับโดนหลอกเหมือนอาทิตย์ที่แล้วอีกแล้วนะครับเจ็บไม่จำ <laughs> ใช่เลยนะฮะ <coughs> เรามาดูภาพรวมๆกันครับว่าตลาดในช่วงเช้านี้ครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ ก็สังเกตโดยภาพรวมครับจะเห็นว่าดัชนีดาวโจนส์เมื่อเช้านี้การเปิดกระโดดลงมานะครับก่อนที่จะมีการดีดกลับขึ้นไปบริเวณโซนด้านบนนะฮะซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยทรงตัวบริเวณ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับนี่ดีดกลับมา สี่หมื่นสองร้อยยี่สิบ แล้วนะครับขณะที่ในส่วนของตัว อ๋อบิตคอยน์มีการปรับตัวลงตั้งแต่เมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับลงไป เก้าหมื่นแปดพัน นะครับเช้านี้ดีดมา หนึ่งแสน กับ หนึ่งพัน นะฮะในส่วนของตัว Dollar Index นะครับมีการเปิดกระโดดตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็ทรงๆนะฮะยังไม่ได้เคลื่อนไหวมากมายนักนะครับ bond yield ยังคง sideway อยู่ในกรอบขณะที่ทองคำเมื่อเช้านี้มีการเปิดกระโดดไปชนบริเวณโซน เก้าสิบ ต้นๆนะฮะ ก่อนที่จะมีการย่อกลับลงมาซึ่งปัจจุบันนี้ยัง sideway อยู่ในกรอบนะครับเมื่อเช้านี้ low ประมาณโซนห้าสิบต้นๆฮะห้าสิบต้นๆนะฮะ เอ่อโดยภาพรวมน้ำมันนะครับเมื่อเช้านี้มีการเปิดกระโดดมาบริเวณโซน เจ็ดสิบสี่จุดแปด ครับแล้วก็ปัจจุบันนี้มีการ sideway down ลงมาครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าปิด gap แล้วจะเป็นยังไงกันต่อเนาะอันนี้เป็น sentiment โดยรวมๆนะครับ อ๋อทองไทยเข้าราคาไหนดีไปดูกันนะฮะ <coughs> ขณะที่สัปดาห์นี้ฮะ นอกจากประเด็น เรื่องเกี่ยวกับจีนสหรัฐนะครับซึ่งจะมีการพูดคุยกันนะฮะเออโทษทีนะประเด็นเรื่องอิหร่านกับทางของอิสราเอลนะฮะแล้วก็สหรัฐนะครับที่จะมีการโจมตีกันเพิ่มเติมหรือเปล่าอิหร่านจะมีการปิดช่องแคบฮอร์มุซไหมนะฮะซึ่งในเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องดูนะครับก็เรื่องมาก็ต้องดูก็คือว่าเป็นตัวเลขเศรษฐกิจในกระดานเนาะในช่วงประมาณสักบ่ายสองเป็นต้นไปเนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว พี เอ็ม ไอ ของฝั่งยุโรปนะครับซึ่ง พี เอ็ม ไอ วันนี้จะออกเยอะเลยนะครับฝั่งยุโรปก็ไม่ว่าจะเป็นของอังกฤษนะครับหรือของยุโรปโดยรวมนะครับซึ่งเขาคาดการณ์คร่าวๆนะครับว่า พี เอ็ม ไอ เองนะครับคาดการณ์ว่าจะออกมาทรงๆนะฮะก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายนักนะครับเพราะฉะนั้นบ่ายเนี้ย สิ่งที่อาจจะกระทบก็คือค่าเงินยูโรนะฮะค่าเงินดอลลาร์นะฮะค่าเงินดอลลาร์นะฮะสองตัวเนี้ยก็จะมีโอกาสในการที่จะกระทบในช่วงบ่ายวันนี้นะครับประมาณช่วง สองทุ่มสี่สิบห้า วันนี้ครับ <coughs> จะมีการประกาศตัวเลขอ๋อประมาณการเบื้องต้น พี เอ็ม ไอ Flash พี เอ็ม ไอ นะครับของทางอเมริกานะครับคาดการณ์ว่าของเดิมประมาณห้าสิบสองค่าจะออกมาที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ครับอาจจะต้องโฟกัสกันที่ห้าสิบเหมือนเดิมนะครับว่าจะหลุดหรือเปล่านะครับขณะที่ตัวยอดขายบ้านมือสองครับจากเดิม สี่ เอ็ม นะครับคาดการณ์ลงมาเหลือประมาณ สามจุดเก้าหก เอ็ม นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องนึงที่เกิดขึ้นประมาณช่วง สองทุ่มสี่สิบห้า กับ สามทุ่มโดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้หลักๆนะครับเราต้องอาจจะต้องไปจับตากันในช่วงประมาณ วิทยากรขออนุญาตเลื่อนออกไปก่อนนะฮะจะได้เห็นภาพเนาะขออนุญาตนะฮะโอเคสัปดาห์นี้หลักๆนะฮะจะอยู่ในช่วงประมาณวันอังคารวันพุธนะฮะจะมีการจะมีการเอ่อ testify ต่อสภาของทางพาเวลครับคือเบื้องต้นเขาคาดการณ์กันว่าพาเวลจะมีการ testify ต้องมาดูว่าประธานเฟดจะพูดอะไรบ้างนะในช่วงคืนวันพรุ่งนี้นะคืนวันพรุ่งนี้ประมาณช่วงสามทุ่มครับจะมีสองวันนะฮะก็สสกับสวนะครับอย่างละวันคืนวันพุธอังคารกับพุธนะฮะก็พาเวลจะมีการแถลงต่อสภาสองวันนะสามทุ่มเป็นต้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นท่านใดที่เป็นสาย trading นะครับก็เตรียมตัวเลยนะครับในช่วงวันอังคารกับพุธอาจจะมีประเด็นทำให้ราคาวิ่งประมาณช่วงสามทุ่มนะฮะขณะที่วันพฤหัสนะฮะวันพฤหัสบดีเนี่ยก็จะมีการประกาศตัว Final จี ดี พี ของสหรัฐครับเขาคาดการณ์ว่าจะติดลบ ศูนย์จุดสอง เท่าเดิมนะฮะถ้าติดลบยังเยอะอยู่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นลบทองโทษทีนะถ้าเกิดติดลบยังเยอะนะครับก็จะเป็นบวกทองนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าออกมาดีขึ้นจากเดิมสักลบ ศูนย์จุดสอง ออกมาเป็นอ๋อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับหรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นลบก็จะเป็น <coughs> เชิงเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นนะก็จะเป็นลบทองนะฮะเพราะนั้นต้องขึ้นอยู่กับว่าไอ้ตัวเลขเนี่ยติดลบหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดติดลบนะฮะถ้าตัวเลขออกมาติดลบอันนี้ก็จะเป็น sentiment ที่บวกทองถ้าตัวเลขออกมาดีขึ้นก็จะเป็นลบทองนะฮะแล้วก็ออ Core พี ซี อี Price Index นะฮะในช่วงวันศุกร์นะฮะเขาคาดการณ์ว่าจะออกมาทรงตัวที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะนั้นธีมรวมๆก็สัปดาห์นี้อาจจะโฟกัสกันที่เฟดเป็นหลักนะว่าเฟดอ๋อจะพูดอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเขาคาดการณ์กันว่าการประชุมในครั้งหน้าเนี่ยอาจจะเริ่มมีการลดดอกเบี้ยนะฮะจะต้องมาดูกันในเรื่องของการ testify อีกทีนึงว่าเฟดจะมีมุมมองอย่างไรนะครับแต่ว่าประเด็นหลักๆตอนนี้ <coughs> ที่อาจจะต้องติดตามในช่วงของสองวันนี้นะครับก็คือว่าเรื่องของอิหร่านกับทางอิสราเอลนะครับตอนนี้ก็คือว่าต้องดูว่าอิหร่านเนี่ยจะมีการตอบโต้ไหมนะฮะเรื่องที่มีการโดนโจมตีฐานของเยียไปนะครับสามแห่งเนี่ยอิหร่านจะมีการตอบโต้หรือเปล่านะครับจะมีการปิดช่องแคบฮอร์มุซหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมีการปิดช่องแคบฮอร์มุสจริงเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะนั้นไอ้สองเรื่องนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ที่น่าสนใจที่ในช่วงหนึ่งสองวันนี้ต้องติดตามกันต่อนะครับ เพราะถ้าเกิดอิหร่านมีการตอบโต้หรือมีการปิดช่องแคบฮอร์มุสจริงเนี่ยน้ำมันอาจจะวิ่งแรงนะฮะซึ่งถ้าเกิดน้ำมันวิ่งแรงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะทำให้ในส่วนของตัวทองคำวิ่งตามด้วยนะครับ เรามาดูในภาพรวมในส่วนของตัวน้ำมันในโทษทีดอลลาร์กันนะฮะซึ่งดอลลาร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย เขามีการย่อลงไปหาบริเวณโซนรับมานะครับก่อนที่จะมีการเปิดกระโดดขึ้นมาในช่วงของเช้าวันนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดดูโซนโดยรวมนะอย่างที่วิทยากรเรียนไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขา strong trend มากเนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะที่ไอโซนสีม่วงเนี่ยจะเอาอยู่และเขาจะพุ่งขึ้นมาใหม่แต่เมื่อเช้าสิ่งที่น่าสนใจคืออย่างนี้ฮะ สิ่งที่น่าสนใจคือดอลลาร์เนี่ยมันทำลักษณะ equal high ไว้นะครับพร้อมทำสวิงทิ้งไว้และมีการย่อกลับลงมาซึ่งหมายความว่าเร็วๆนี้ถ้าเกิดมีการปิด gap สำเร็จจริงนะฮะอาจจะเป็นไปได้ว่าเป้าของดอลลาร์จริงๆอาจจะไม่ได้อยู่โซนนี้แต่อาจจะอยู่โซนข้างบนแทนนะครับเพราะนั้น ในช่วงของสัปดาห์นี้เราก็จะปรับเป้ามอนิเตอร์ขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ เก้าสิบเก้าจุดสี่แปด และ เก้าสิบเก้าจุดหก นะครับแล้วก็โซนตรงนี้ปัจจุบันนี้มีการใช้ไปหมดละ เพราะนั้นโซนนี้เราก็จะเป็นโซนทางผ่านแทนนะครับเพราะเป็นโซนเป้าสายตาไว้ก่อน ก็หมายความว่าบริเวณโซนด้านบนเนี่ย มีโอกาสสูงนะฮะที่อาจจะเป็นจุดที่ราคาเนี่ยอาจจะทะลุไปเลยนะครับเราเรียกนี้ว่าเป็นลักษณะของ liquidity zone นะฮะซึ่งก็จะเป็นเป้ามอนิเตอร์ในสัปดาห์นี้ของเรานะครับวันนี้ Dollar Index นะครับจะมีแนวรับอยู่ที่เดิมเลยนะฮะ แนวรับอยู่โซนเดิมของเขานะก็คือ เก้าสิบแปดจุดหก และบริเวณ เก้าสิบแปดจุดสี่ ถ้าลงมาไม่หลุดนะครับก็หาจังหวะในการช้อนซื้อกันครับภาพรวมดอลลาร์จะมีโอกาสในการขึ้นต่อนะครับเป้าโดยรวมของเขาจะอยู่บริเวณโซนด้านบนครับที่ เก้าสิบเก้าจุดหก และ เก้าสิบเก้าจุดสี่แปด โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะฮะซึ่งขณะเดียวกันนะครับ Dollar Index ตอนนี้รับที่สองของเขาจะอยู่ด้านล่างที่เดิมเลยนะฮะที่ เก้าสิบแปดจุดสอง และ เก้าสิบแปดจุดเก้าแปด ถ้วนนะฮะเพราะนั้นก็จะเป็นโซนรับของเขานะฮะ ซึ่ง sentiment โดยรวมก็ดูเหมือนกับว่าไอ้บริเวณรับตรงนี้มันจะเริ่มชูความแข็งแกร่งแล้วนะเพราะนั้นสองรับนี้จะเป็นจุดสำคัญละมีโอกาสสูงมากครับที่เราอาจจะเห็น Dollar Index เนี่ยมีการยกตัวขึ้นต่อนะฮะเพราะนั้นก็ให้ประเมินกันก่อนว่าดอลลาร์อาจจะมีการ rebound นะครับในส่วนของโดยภาพรวมน้ำมันดิบครับเมื่อเช้านี้ไป sweep high นะครับก่อนที่จะมีการย่อกลับลงมาครับตอนนี้ยังย่อไม่ถึง gap เดิมเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราดูเฉพาะตัว gap ของเขานะครับที่ราคาปิดในช่วงของคืนวันศุกร์เนี่ยจะอยู่บริเวณโซน เจ็ดสิบสามจุดหก โดยประมาณนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังย่อไม่ถึงการปิด gap ครับ แนวรับของเขาเนี่ยหลังจากที่มีการไป tag มาเนี่ยเขาก็จะเริ่มยกแนวรับขึ้นมานะครับวันนี้อาทิตย์นี้นะฮะจะอยู่บริเวณชุดนี้เลยนะฮะก็คือบริเวณ เจ็ดสิบสองจุดเก้า และ เจ็ดสิบสอง ถ้วนครับ ถ้าวันนี้มีการย่อแล้วนะครับ เจ็ดสิบสองจุดเก้า และ เจ็ดสิบสอง ถ้วนไม่หลุดนะครับ มีโอกาสสูงมากที่น้ำมันดิบจะมีโอกาสในการขึ้นต่อครับ โดยมีเป้านะครับ เป้าที่หนึ่งเนี่ย อันนี้ทะลุไปแล้วนะครับ เราจะลบออกนะฮะ แต่ว่าดูทรงโดยรวมเนี่ย ถ้าวันนี้นะครับเขาลงมาแล้วไม่หลุดจริงแล้วยกมาใหม่นะครับ เป้าต่อไปจะอยู่บริเวณโซน ที พี ข้างบนแล้วนะฮะ ที่ระดับประมาณ เจ็ดสิบหกจุดหก และ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก โดยประมาณนะครับ เพราะนั้นก็ เราประเมินกันก่อนนะครับ ว่ามีโอกาสสูงนะที่น้ำมันเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นต่อและไอ้จุดสองเนี่ยคือเป้าของเขานะฮะ จุดสองคือเป้าของเขาเราอาจจะเรียกตรงนี้ว่าจุด B ก็ได้นะฮะ เพราะนั้นวันนี้รอไปดูโซนจุด B ถ้าลงมาแล้วย่อแล้วไม่หลุดนะครับ ก็หาจังหวะในการเข้าซื้อกันนะ เราไปรอเป้าบนกันอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพภาพรวมๆในส่วนของน้ำมัน เพราะนั้นธีมตอนนี้ถ้ามีการปิดช่องแคบฮอร์มุสหรือมีการที่เกิดความรุนแรงเพิ่มเติมนะฮะ น้ำมันอาจจะ rebound แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องพวกนี้จบนะครับ แล้วหลุดบริเวณโซนจุด B เนี่ย อาจจะมีการพักนะครับ และบริเวณ C โซนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ซี หนึ่ง หรือ ซี สอง เนี่ย อาจจะมีโอกาสได้ลงมาเยี่ยมเยือนกันนะครับ เพราะนั้นเราอาจจะ mark ไว้ก่อนว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำมันนะฮะ มีการหลุดต่ำกว่า เจ็ดสิบสอง เนี่ย อาจจะดูไม่ดีนะฮะ เพราะนั้นโซน เจ็ดสิบสอง เนี่ย จะเป็นโซนตัดสินใจ ถ้าตลาดมันแรงมากนะครับ แล้ววันนี้ sell on fact มาจัดนะครับ แล้วหลุด เจ็ดสิบสอง เนี่ย ฝั่ง buy ต้อง stop loss นะฮะ แล้วก็พักไปก่อนนะครับ แล้วเราไปรอโซน C ด้านล่างกันนะครับ แต่ถ้าเกิดวันนี้ลงมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ไม่หลุด พยายามเริ่มยืนนะ โดยเฉพาะถ้าลงมาแล้วมีสัญญาณกลับตัวบริเวณโซนจุด B เราอาจจะใช้บริเวณโซนจุด B นี้ในการเข้าซื้อก่อน แล้วตั้ง stop loss บริเวณ เจ็ดสิบสอง นะฮะ ถ้าหลุดก็มอบตัวนะ ถ้าไม่หลุดก็จะส่งสวิงไปหาข้างบนกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมในส่วนของน้ำมันนะฮะ ขณะที่ในส่วนของตัวทองคำเองนะครับ จะเห็นว่า <coughs> เมื่อ week ที่แล้วเนี่ย ราคาลงมาใช้ <coughs> โซน โซนหนึ่งกับโซนสองไปนะฮะ โซน ซี หนึ่งกับ ซี สอง ไป ซึ่งราคามาใช้โซน ซี หนึ่ง เนี่ย แล้วส่งสวิงขึ้นมาหาแนวต้านด้านบนที่ประมาณโซน เก้าสิบ ต้นๆนะฮะ พอเขาเขาชนไม่ผ่านปุ๊บก็เลยมีการย่อกลับลงมา แต่ว่าทรงโดยรวมนะจะเป็นเหมือนที่เราคุยกันเมื่อ week ที่แล้วว่าไอ้บริเวณตรงนี้มันเป็น liquidity zone เนี่ยฮะ ก็ทำ liquidity มาตลอด แล้วมันทำลักษณะริมนะครับ ที่ทิ่มลงมาหาบริเวณโซนจุดที่เป็นเบสที่ส่งสวิงขึ้นไป ถ้าเกิดในเชิงของเทคนิคแล้วเนี่ย ตามทฤษฎีวิทยากรเนี่ยมีความเป็นไปได้เยอะนะครับ ที่ เราอาจจะเห็นการที่ตลาดมีการส่ง สวิงแล้วกวาดขึ้นไป อย่างเช่นชุดนี้นะครับ ที่ rebound ขึ้นไปเนี่ย อาจจะย่อลงมาย้ำโซน ซี หนึ่ง ไม่หลุดเนี่ย แล้วส่งสวิงขึ้นไปใหม่ก็ได้นะฮะ แต่ว่า sentiment โดยรวมเนี่ย เป้าข้างบนเนี่ยเขาอาจจะกลับไปเพื่อให้มีแรงในการส่งต่อนะฮะ ถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้มีเหตุความรุนแรงเพิ่มหรือมีการปิดช่องแคบจริงๆนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือราคาอาจจะมีโอกาสในการทะลุ สามพันสี่ร้อย ขึ้นไปนะครับ และเป้าของเขาก็คือโซน สามพันสี่ร้อยยี่สิบ นะฮะ ซึ่งการขึ้นไปรอบเนี้ย <coughs> ถ้าไม่มีเหตุรุนแรงเพิ่มเนี่ยอาจจะแค่ rebound ขึ้นไปแล้วทุบต่อเนี่ยเพราะนั้นให้ท่านระวังด้วยว่าไอ้บนด้านบนเนี่ยมันมีโซนแนวต้านอยู่นะครับเพราะนั้นจังหวะที่สวิงขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะเป็นจุด take profit เนี่ยถ้าเขาขึ้นทะลุจริงเนี่ยแต่อาจจะไม่ใช่จุดการที่เราจะไปซื้อเพิ่มนะฮะขณะเดียวกันนั่นคือวันนี้ <coughs> เราอาจจะต้องดู ว่าไอ้บริเวณแนวรับด้านล่างเนี่ยเอาอยู่หรือเปล่า ซี หนึ่ง เนี่ยฮะถ้าวันนี้ ซี หนึ่ง เอาไม่อยู่นะฮะ จะดูไม่ดีเลยจะดูไม่ดีเลยแต่ว่าธีมโดยรวมของวิทยากรในภาพใหญ่นะครับวิทยากรประเมินว่าบริเวณโซนจุด C เนี่ย ซี หนึ่ง กับ ซี สอง เนี่ยยังเป็นแนวรับที่ดีอยู่นะครับเพราะนั้นบริเวณสองจุดเนี้ยวิทยากรประเมินว่ามีความเป็นไปได้ที่จะรับอยู่นะครับเพราะนั้นจังหวะย่อลงมาชนโซนด้านล่างเลยเป็นจุดและเป็นโอกาสที่ดีในการที่ <coughs> เราจะเก็บ buy ไปมากกว่านะครับในมุมมองวันนี้ให้น้ำหนักฝั่ง buy นะครับแต่ว่าไม่ได้ buy ได้ทุกที่นะครับเราจะต้องรอโซนแนวรับก่อนนะครับซึ่งโซนแนวรับเนี่ยเราให้ไว้ตั้งแต่วันศุกร์เนาะเพราะนั้นยังใช้แนวรับเดิมอยู่นะครับยังใช้แนวรับเดิมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันศุกร์ใช้ไปแล้วทีหนึ่งแล้วส่งสวิงขึ้นมาแต่ก็การไป tag โซนมาทำให้บริเวณโซนชุดนะครับสี่สิบแปดถึงสามสิบแปดตรงนี้ยังใช้ได้อยู่อีกหนึ่งครั้งนะครับเพราะนั้นก็เล่นตามแนวรับนี้ไปก่อนนะครับ ภาพโดยรวมสี่ชั่วโมงนะครับยังเป็นรอบพักตัวซึ่งวิเคราะห์เราเหมือนว่าการพักตัวลงมาหา retracement ชุดนี้อาจจะเป็นจุดที่ยังพอรับได้นะเพราะนั้นใช้จังหวะในการย่อ buy ไปก่อนนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้จะเห็นว่าตลาดมันเล่นเร็วเพราะนั้นถ้าจังหวะที่ย่อ buy แล้วได้ของไปแล้วอ่ะวิ่งขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะต้อง take profit หรือแบ่ง take profit ด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดไม่แบ่งเนี่ยมันก็จะกลับมาเจอหน้าทุนตลอดนะครับ ขณะที่ในส่วนของตัวภาพระยะสั้นๆนะครับท่านจะเห็นว่า วันนี้รับต้านเนี่ยแทบจะเป็นกรอบของเมื่อวันศุกร์เลยนะฮะเพราะว่าราคายังอยู่ในโซนเดิม range ในการเทรดครับของเรายังเป็น ranging เดิมนะครับของของราคายังอยู่ใน range เดิมอยู่เพราะนั้นจังหวะย่อลงมาเลยเป็นจุดที่เราอาจจะพอซื้อได้นะฮะจุดนี้ผิดนะฮะ จุดซื้อได้นะครับแต่ว่าเรามาดูดีนะครับเทรนระยะสั้นตอนเนี้ย คือจริงๆตอนนี้คืออย่างนี้ฮะถ้าเกิดเราดูจากภาพจะเห็นว่า หนึ่งเหตุผลนะฮะที่ราคาเนี่ยยังไม่ผ่านบริเวณโซนเก้าสิบกว่านะไปได้นะฮะเพราะว่าอย่างนี้ฮะ ราคามันมีการ CHoCH ใน time frame ใหญ่มาละ ใน time ใน time frame เล็กนะโทษทีสิบห้านาทีเนี่ยมันมีการ CHoCH มาละ แล้วมันมีโซนอยู่ข้างบนอยู่หนึ่งโซนนะฮะซึ่งเป็นโซนสำคัญเนี่ยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือเป็น liquidity ละและโซนของเขาก็คืออยู่บริเวณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบหก เนี่ย แล้วเมื่อในเช้าเนี่ยมันเปิดกระโดดขึ้นมาเนี่ยมันมาเจอโซนนี้พอดี การที่เปิดกระโดดมาเจอโซนแนวต้านพอดีเนี่ยแล้วเป็นแนวต้านที่แข็งเพราะมีการสะสมพลังมาเยอะเนี่ยมันเลยทำให้โซนตัวนี้ไม่ผ่านแล้วก็ส่ง CHoCH กลับลงมานะฮะธีมโดยรวมสิบห้านาทีปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงว่ามัน CHoCH BOS มาแล้วนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการที่ราคาเนี่ยมันบอสลงมาเนี่ยมันลงมาเจอกรอบนะฮะ retracement ใหญ่นะฮะซึ่งเป็นชุดแนวรับใหญ่ใน time frame ใหญ่พอดี เพราะนั้นด้วยด้วยการที่เขาลงมาเจอแนวรับใน time frame ใหญ่เนี่ยบริเวณตรงเนี้ยมันเลยเป็นจุดที่มีความเป็นไปได้ที่อาจจะรับอยู่นะอาจจะรับอยู่ แต่ถ้าเกิดเรามองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าการที่ราคาลงมาเจอรับใน time frame ใหญ่เนี่ยจุดจุดเนี้ยอาจจะไม่ใช่จุดที่ดีในการที่เราจะ sell เพราะเราเหมือนกับเรากำลังตีลูกปิงปองใส่กำแพงอะซึ่งกำแพงมันมีสามด่านอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งการตีอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเด้งใส่หน้าเราได้นะครับเพราะนั้นเคสแบบเนี้ยการ short บริเวณตรงเนี้ยเลยไม่ใช่จุดที่ดี ในขณะเดียวกันก็คือ ชุดที่มีการลงไปแล้วยกเมื่อคืนวันศุกร์อะถ้าเกิดเราซูมไปดูนะฮะจะเห็นว่าไอ้ชุดเนี้ยมันมีชุดหนึ่งที่ส่งสวิงลงไปเนาะจากนั้นปุ๊บมีการดีดกลับขึ้นมาแล้วยกฐานนะฮะแล้วก่อนจะเบรกขึ้นไปข้างบนเนี่ยแสดงว่าไอ้โซนชุดตรงเนี้ยที่มันยกฐานขึ้นมาเนี่ยไอ้ชุดเนี้ยมันมีนัยยะสำคัญ แล้วเมื่อเช้าเนี่ยมันใช้ เอฟ วี จี ไปแล้วชุดหนึ่งนะฮะแล้ว tag โซนมา ซึ่งแน่นอนว่าถ้าไอ้โซนหนึ่งกับโซนสองชุดเนี้ยยังเอาอยู่อ่ะมันมีความเป็นไปได้นะ ที่ไอ้ชุดเนี้ยที่ย่อลงมาเนี่ยจะเป็นจุดที่เราพอซื้อได้นะครับ เพราะว่าจังหวะในการเทรดคืออย่างนี้ ท่านอย่าลืมว่าเมื่อเช้าเนี่ยรับข่าวการยิงมาสามลูกก็จริง แต่ว่าราคามันเปิดมาเจอแนวต้านเลย แล้วประเด็นเรื่องการยิงอ่ะตลาดรู้ตั้งแต่ week ที่แล้วเงี้ยฮะพอยิงจริงปุ๊บแล้วมันยังไม่ทะลุสามพันสี่ราคามันเลยโดน take ลงมา แต่แน่นอนว่าการที่ราคาวิ่งขึ้นไปเมื่อเช้าเนี่ย มันอยู่ใน premium zone มันก็เป็นโซนที่เราต้องแบ่งปิด แต่พอมันโดน take ลงมาแล้วอะปัจจุบันเนี่ย ราคามันเริ่มเข้า discount zone แน่นอนว่าการที่ราคาลงมาที่ discount zone เนี่ย แล้วราคามันเริ่มยกเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ย มันก็เลยเป็นจุดว่า เฮ้ย ถ้าวันเนี้ยบ่ายเนี้ย ถ้าย่อมาแล้วเนี่ย สี่สิบเจ็ด สามแปด เอาอยู่อะตรงชุดเนี้ยอาจจะพอเป็นชุดที่รับได้นะ เพื่อส่งสวิงไปหาข้างบน เพราะสภาพรวมมันยัง sideway และที่สำคัญก็คือมันลงมาเจอแนวรับใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นจุดจุดเนี้ยในมุมมองของวิทยากรนะฮะยังประเมินว่าราคาเนี่ยยังยังยังเป็นจุดที่ยังพอรับได้นะครับ แต่ว่าวิธีการรับคืออย่างนี้ ในภาวะที่ตลาดมันทิ้งลงมาแล้วมันไม่แน่ไม่นอนนะฮะ สิ่งที่ควรจะเห็นก็คือว่าใน time frame เล็กอะเมื่อราคามันลงมาเจอแนวรับแล้วอะมันควรจะต้องมีชุดที่ส่ง rebound ชัดเจนให้เราเห็นนะฮะ ให้เราเห็นนะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติวิทยากร drop time frame ไปใน time frame สิบห้า หรือ เอ็ม ห้า อย่างเงี้ยนะฮะ การที่ราคาเนี่ยลงมาเจอแนวรับเนี่ย สิ่งที่ควรจะต้องเกิดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในสถานการณ์แบบเนี้ยบางทีท่านแบบท่านแบบอาจจะตกใจนะครับ เพราะว่า ข่าวที่ได้มากันในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเมื่อก่อนเห็นหลายคนบอกเลยนะครับว่ากูรูบอกหลายที่ว่าทองจะขึ้นเขาบอกไม่ผิดนะฮะด้วยสถานการณ์ข่าวเนี่ยทองมันมีโอกาสในการขึ้นแต่ว่าด้วยตลาดที่มันรับรู้ข่าวมาก่อนแล้ว มันอาจจะ take profit ลงมาเพราะนั้นการที่สถานการณ์โดยรวมเนี่ยทองอาจจะขึ้นไม่ได้หมายความว่าจะซื้อได้ทุกจุดนะฮะเหมือนที่คุณเทิดศักดิ์บอกว่าโดนหลอกมาสอง week แล้วอย่างเงี้ยครับ เคสแบบนี้คือมันเป็นเรื่องที่เราต้องรู้ก่อนว่า ตลาดโดยรวมอ่ะเขาเล่นมาก่อนแล้วหรือยังนะฮะถ้าตลาดโดยรวมเขาเล่นมาก่อนแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราต้องระวังการ take โดยเฉพาะการที่ราคาเปิดมาแล้วเจอแนวต้านเลยนะฮะอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีการ take ลงมาได้แต่สิ่งที่ถ้าเราจะซื้อในวันนี้ราคาเนี่ยพอมัน discount มาปุ๊บอะปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มจะคิดว่าราคาอาจจะลงมาแล้วหรือเปล่าเพราะมันไม่ขึ้นนะฮะจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับการลงมาที่ discount zone อาจจะเป็นจุดที่ดีที่เราจะซื้อได้นะแต่ว่าก่อนที่ท่านจะซื้อสมมุติราคามันลงมาต่อนะครับแล้วมาเจอโซนรับชุดเนี่ยก่อนที่เราจะซื้อเนี่ยเราควรต้องเห็นสัญญาณอย่างนี้ก่อนนะครับก็คือหมายความว่าใน time frame เล็กเนี่ยอย่างน้อยอ่ะชุดที่ลงมานะใน time frame เล็กเนี่ยมันจะต้องมีจังหวะหรือชุดที่ลงมาแล้วเด้งกลับให้เห็นชัดเจนนะเด้งกลับให้เห็นชัดเจนหมายความว่ามันต้องมีแท่งที่ไปเอาชนะไอ้สวิงก่อนหน้ามาให้เห็นในชัดเจนก่อนนะครับแล้วเราค่อยรอจังหวะในการย่อแล้วมาเติม buy ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะฮะเขาเรียกว่ารอ confirm ก่อนถ้าราคามันยังไม่ confirm อ่ะเราไปเข้าก่อนมันจะอันตรายนะฮะดังนั้นเคสแบบเนี้ยราคาที่ไหลมาเนี่ยเรารอให้มันเจอแนวรับและรอสัญญาณ confirm ก่อนนะครับเมื่อมีสัญญาณ confirm แล้วค่อย buy กันนะฮะเราค่อย buy กันนะฮะก็จะได้จุดเทรดที่ดีขึ้นเพราะนั้นโดยสรุปนะครับวันนี้วิทยากรประเมินว่าจังหวะย่อมานะฮะดูเป็นจุดที่น่าเก็บแต่ว่าการจะเก็บของตรงเนี้ยต้องรอให้หนึ่งนะฮะเข้าตลาดใหญ่และสองนะฮะรอ confirm ก่อนวิทยากรประเมินแนวรับวันนี้นะครับมีด้วยกันอยู่สองจุดนะฮะและปัจจุบันนี้มีแนวต้านเป้าสายตาอยู่บริเวณโซนแปดห้าเก้าหกแน่นอนว่าไอ้ชุดข้างบนนะฮะมันดูเป็นชุดที่ไม่ค่อยสวยนักเพราะมันเป็นไส้นะฮะและโซนตรงนี้มันใช้ไปหมดละโดยเฉพาะไอ้ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยมันเป็น liquidity แสดงว่าถ้ามีราคาใดราคาหนึ่งที่ทะลุ high เมื่อเช้าได้นะฮะก็คือบริเวณโซนจุด A เนี่ยถ้าทะลุได้นะฮะอาจจะวิ่งทะลุไปเลยนะฮะแต่ว่าปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่า A ไม่ทะลุเพราะนั้นเราต้องโฟกัสที่ A ไว้ก่อนนะครับว่าเขาจะยังไงเพราะนั้นโดยสรุปวันนี้นะครับหาจังหวะในการย่อแล้วเปิด buy กันครับวิทยากรให้แนวรับไว้สองจุด จุดที่หนึ่งก็คือ โอ บี ชุดเดิมนะฮะ สี่เจ็ดสามแปด ถ้าย่อไม่หลุดเนี่ยสามารถ buy กลับขึ้นไปได้แล้วเป้าก็คือบริเวณโซนแปดสิบห้าและเก้าสิบหกที่เดิมนะฮะจุดที่สองสวยกว่าแต่ไม่แน่ใจว่ามาหรือเปล่านะครับจะเป็นจุดรับที่ดีมากเลยนะฮะก็คือบริเวณโซนยี่สิบหกและสามและสิบเก้าครับถ้าลงมาไม่หลุดก็หาจังหวะในการ buy กันได้สองจุดนี้เนาะเพราะนั้นโดยสรุปก็หาจังหวะย่อ buy ครับเราไปรอปิดในโซนแนวต้านกันนะครับในส่วนของตัวเงินบาทครับเราเราเห็นเงินบาทวิ่งมาชนแนวต้านแล้วนะครับเพราะนั้นโซนสามสิบสามถึงสามสิบสาม จุดสอง ดูจะเป็นจุดที่ต้อง take profit นะครับแนะนำว่าให้เริ่ม take profit เงินบาทนะครับแต่เดี๋ยวรอจังหวะย่อลงมาบริเวณโซนนะครับตอนนี้จะอยู่บริเวณ สามสิบสองจุดแปด และ สามสิบสอง สามสิบสองจุดแปด โดยประมาณนะครับถ้าลงมาไม่หลุดค่อยพิจารณาในการ buy กันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เริ่มถึงจุด target ละแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะลงขึ้นไป test บริเวณโซน สามสิบสามจุดสอง นะฮะก็ให้ประเมินไว้ก่อนว่าอาจจะอ่อนได้หน่อยนะฮะ ในส่วนของทองไทยนะครับเราเริ่มเห็นการชนแนวต้านที่ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย มาแล้วไม่ผ่านนะครับก็คือชุด คิว เอ็ม ข้างบนเนาะที่เราเป็น ที พี Zone เพราะนั้นปัจจุบันเนี่ยราคาเริ่มมีการย่อมาเล็กน้อยนะครับจังหวะย่อวันนี้แนวรับมันยกขึ้นมานะครับตอนนี้เราจะใช้แนวรับที่ระดับนะฮะประมาณนะครับ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าราคาย่อลงมาไม่หลุดจุดดังกล่าวนะครับสามารถใช้บริเวณโซนจุด A และจุด B เป็นแนวรับได้นะครับเพราะนั้นหาจังหวะในการย่อซื้อแล้วเดี๋ยวรอไปขึ้นไปชนแนวต้านนะครับจุด ที พี Zone ยังอยู่ที่เดิมบริเวณโซน ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย แล้วก็ ห้าหมื่นสามพัน โดยประมาณนะครับขณะที่ในส่วนของตัวค่าเงินยูโรนะฮะ วิกรประเมินว่ายูโรเนี่ยมันถึงจุด take profit เนาะเพราะนั้นจังหวะเนี่ยมันอยู่ sideway อยู่ในกรอบเพราะนั้นจังหวะย่อลงมาก็ปัจจุบันนี้นะครับเราอาจจะใช้จังหวะย่อลงมา buy ได้เพราะว่าเขาลงมาแล้วไม่หลุดเนาะเพราะนั้นจังหวะการ trading ยังเป็นแบบเดิมนะครับ swing trade นะครับย่อซื้อขึ้นปิดนะครับโดยจุด buy ยังอยู่บริเวณหนึ่งจุดนะฮะ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ และ หนึ่งจุดหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ขณะเดียวกันแนวต้านด้านบนนะครับจุด B กับจุด A จะเป็นจุดที่เราสามารถ sell ลงมาได้นะฮะภาพรวมยูโรดูเหมือน sideway มากกว่านะครับก็นี่จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็สวัสดีพี่วิภาเงินบาทเอ่อ เอ่อดีทองแท่งซื้อเมื่อวานเช้ากำไรไปแล้วนะครับเงินบาทที่ปล่อยไปแล้วรอตรงไหนดีนะครับรอก่อนนะประมาณโซนสัก สามสองจุดแปด สามสองจุดเจ็ด ประมาณนะฮะพรุ่งนี้เบนซ์ชวนลุงพาเวลมากินข้าวนะฮะโอเคนะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะครับก็ทองนะฮะช่วงจังหวะลงมานะครับพยายามหาสัญญาณ confirm ก่อนแล้วก็ค่อย action กันอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นภาพรวมๆเนาะก็หวังเป็นยิ่งว่านักลงทุนจะเอาแผนเหล่านี้ไปปรับใช้ในเชิงการเทรดครับเวลาเทรดมีข่าวแรงๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับพยายามรอก่อนดูว่าอยู่ในแนวรับแนวต้านหรือเปล่าอยู่ในแนวต้านไม่ควรซื้อนะครับรอจังหวะย่อมาก่อนแล้วค่อยมาเปิด buy กันอีกทีหนึ่งนะฮะก็ขอให้ท่านนะครับลองเอาโซนเหล่านี้ไปปรับใช้ในเชิงการเทรดกันระหวังเป็นยิ่งว่าท่านจะโชคดีและมีกำไรทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ